โอ้พี่น้องมุสลิมทั้งหลาย กำหนดแห่งความตายจะมาถึงเราเมื่อไรนั้นไม่รู้ แต่สิ่งหนึ่งที่เรานั้นจะต้องรู้ นั่นคือการตระเตรียมเสบียงความดี เพื่อที่จะกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา การยืนยงคงกระพันเป็นสิทธิ์ของอัลลอฮฺเพียงพระองค์เดียวเท่านั้น และพระองค์ได้กำหนดให้ทุกชีวิตนั้นจะต้องเผชิญกับความตาย ดังนั้นแม้นว่ามนุษย์จะมีอายุยืนยาวแค่ไหน พวกเขาเหล่านั้นก็ต้องสัมผัสกับความตาย และเมื่อเขาถูกย้ายจากโลกแห่งการทำอิบาดะห์สู่โลกแห่งการตอบแทน และแท้จริงแล้วสุสานนั้นคือสถานที่แรกของโลกแห่งการตอบแทน นั่นที่เราเรียกว่าอัลัมบารซัก โลกแห่งหลุมฝังศพ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่า จงกล่าวเถิดมุฮัมมัด แท้จริงความตายที่พวกท่านหนีไปจากมันนั้น มันก็จะมาพบพวกท่าน มุลากีกุม แล้วพวกท่านก็จะถูกนำกลับไปยังพระทรงรอบรู้สิ่งที่เร้นลับและเปิดเผย และพระองค์ก็จะทรงแจ้งแก่พวกท่านตามที่พวกท่านนั้นได้ประกอบกรรมเอาไว้ นั่นหมายความว่าสิ่งใดก็ตามที่พวกท่านได้กระทำเอาไว้บนโลกดุนยานี้ ถ้าหากว่าเป็นความดี พวกเจ้าก็จะได้รับความโปรดปราน หากว่าเป็นความชั่ว พวกเจ้าก็จะได้รับการลงโทษอย่างแสนเจ็บปวด และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่า ณ ที่ใดก็ตามที่พวกเจ้าปรากฏอยู่ ความตายก็ย่อมมาถึงพวกเจ้า และแม้นว่าพวกเจ้าจะอยู่ในป้อมปราการอันสูงตระหง่าก็ตาม นี่คือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวยืนยันไว้กับตัวของพระองค์เอง และสิ่งที่เราทุกคนจะต้องรู้ และท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกถึงลักษณะของบุคคลที่เขาเสียชีวิตในสภาพที่เขานั้นพึงพอใจจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประการที่หนึ่ง บุคคลที่เขาสิ้นชีวิตด้วยกับการกล่าวปฏิญาณตน 2 บุคคลที่เสียชีวิตในขณะที่ว่าเขานั้นมีเหงื่อผุดอยู่ที่บนหน้าผาก 3. การตายชะฮีดนั่นหมายความว่าการตายในสงครามในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา 4. การตายในขณะที่เขาทำหน้าที่เฝ้ารักษาดินแดนหรือศาสนาในหนทางของอัลลอฮฺ 5. การตายอันเนื่องมาจากการปกป้องชีวิตตัวเองจากทรัพย์สินและครอบครัว 6. การตายเนื่องจาก เยื่อหุ้มปอดอักเสบหรือวัณโรค 7. การตายด้วยโรคตออูนหรือโรคหาหรือโรค อหิวาตกโรคหรือเราเรียกว่าโรคเกี่ยวกับท้องหรือเกิดจากการจมน้ำหรือการถูกเผาหรือการถูกพังทลายของ อาคารบ้านเรือนถูกทับถม 8. การเสียชีวิตของสตรีอันเนื่องมาจากการตกเลือดจากการคลอด 9. การตายในขณะที่ทำอิบาดะห์ทำคุณงามความดี และทั้งหมดที่กล่าวมานี้ทั้ง9สภาพมีหลักฐานยืนยันจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหวังว่าเราคงจะเป็นคนหนึ่งใน9จำพวกนี้ หวังว่าเราจะเป็นคนหนึ่งใน9จำพวกนี้ที่เป็นการสิ้นชีวิตด้วยกับเครื่องหมายที่ดีตามที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ยืนยันเอาไว้